สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Noob อีกแล้วนะคะ วันนี้น้อง Noob ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับแก๊งเพื่อนใหม่ค่ะ นี่เป็นไงล่ะ เราเอาสัตว์เลี้ยงบางตัวนะคะ ไปทำเป็น golden เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอีกเพียบเลยนะ มารับสัตว์เลี้ยงที่ daycare ก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ รอบนี้นะคะน้อง Noob ของเราฝากสัตว์เลี้ยงทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เรามีก่อนหน้าโน้นนะคะ ตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่เจ้า Dog แล้วก็เจ้า White Bunny นะคะ แล้วก็มีเจ้าคอกี้ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารับกันเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ได้ gem มาทั้งหมด สิบหกจุดแปด ล้านเลยนะคะ แล้วก็ Clover Coin เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านค่ะ สุดยอดมากๆ แล้วก็มี Tech Coin ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำยาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝากสัตว์เลี้ยงเพิ่มกันดีกว่านะคะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะฝากสัตว์เลี้ยงที่พลังสูงมากกว่ารอบเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นเจ้าพวกนี้เลยนะ โอเค อ่า เรียบร้อย มา วันนี้เรามี gem เพิ่มขึ้นมามากแล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวเองกันหน่อยดีกว่านะคะ สำหรับ Noob แล้วนะคะ การอัปเกรดก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พอเรามี gem มากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะอัปเกรดความสามารถได้เร็วมากขึ้นค่ะ วิ่งช้านิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ เราอยากจะวิ่งได้เร็วมากกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด Player Speed กันนะคะ เต็ม max เรียบร้อย มา มาดูสิว่าเราวิ่งเร็วมากขึ้นหรือเปล่า วิ่งเร็วมากขึ้นเลย สุดยอด <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดการเก็บสัตว์เลี้ยงให้ได้มากขึ้นนะคะ อัพให้หมดไปเลยค่ะ ต่อไปก็ Pet Speed นะคะ น้องจะได้วิ่งตามเราได้เร็วๆ เรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ complete แล้วค่ะ ภารกิจต่อไปของเรานะคะ ก็คือเพิ่มสัตว์เลี้ยงขึ้นมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้อง Noob ของเราเนี่ยใส่สัตว์เลี้ยงได้แค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตู้สัตว์เลี้ยงกันค่ะ นี่ไปดูตรงนู้นเลย ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะสะสมสัตว์เลี้ยงให้มากๆนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดนะคะ เราจะได้ที่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มมาหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสัตว์เลี้ยงแค่ ยี่สิบ ชนิดเท่านั้นค่ะทุกคน วันนี้น้อง Noob นะคะ ก็เลยจะมาพิชิตสัตว์เลี้ยง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวกันค่ะ เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ มา เดี๋ยวตู้แรกๆนะคะ จำได้ว่าเราเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะ ได้สัตว์เลี้ยงที่เป็น basic แล้วก็ตัว rare บ้างนะคะ ส่วนตัวที่มันเป็นแบบเปิดยากๆนิดนึงนะ เราก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสะสมตัวที่เปิดง่ายๆก่อนนะคะ เอาล่ะ ตู้นี้นะคะ เราน่าจะเปิดหมดแล้วนะ มา เหลือตู้นี้ค่ะ ไปกันเลย พิกกี้ เปิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห ได้สัตว์เลี้ยงตัวแรมาด้วยค่ะ เป็นสีทองด้วยนะ เย้ ตอนนี้เราอยากได้หลายๆชนิด ส่วนใหญ่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงแรนะคะ เจ้าดักกี้ ว้าว golden shark ค่ะ มาจากกริฟฟิน ตอนแรกได้เท่าไหร่นะ ยี่สิบตัว <laughs> น่าเศร้า ว้าว มีค้างคาวด้วยค่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ ลืมไปแล้วนะคะ no ได้กิ้งก่าสีส้มอีกแล้ว อ่ะ มาตู้นี้บ้างนะคะ ว้าว เจ้าแมว fire โห ไข่ใบนี้ประหลาดมาก <laughs> โอ้ สลาม ตัวนี้อะไร โอ้ อ่า เจ้าสลามน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย โอ้ มีเจ้า lion ด้วย เจ้า lion ตัวนี้เอาไปทำเป็น doodle ที่ Doodle World นะคะ เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนลายเส้นเป็นลายการ์ตูน อุ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ โอ้ เยติ เป็นตัว epic ด้วยนะคะ สุดยอดอ่ะ น้อง Noob ของเราก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ Noob Noob สู้เขาลูก <laughs> โอ้ ไอซ์ลาม น่ารักอ่ะ อ่า เปิดทุกตู้ เปิดทุกตู้เลย อันนี้น่าจะเป็นตู้สุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันนะว่าน้อง Noob ของเรานะจะได้มังกรสีขาวตัวนี้หรือเปล่านะคะ มีโอกาสแค่ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ เฮ้ย ออกยากจริง จริงปะเนี่ย <laughs> โอเค เหมือนจะไม่ได้เลย ไปอัปเดตดีกว่านะคะ ว่าเราได้สัตว์เลี้ยงมากี่ตัวแล้ว นี่ โอเคค่ะทุกคนได้มาทั้งหมด แปดสิบ ตัวแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งเฮ้อ โอเค เดี๋ยวเราไปทำบางตัวที่เป็นสีทองนะคะ แล้วก็อาจจะเอาไปทำเป็นเรนโบว์ได้บางชนิดนะคะ เปลี่ยนแมปกันเลยดีกว่านะ ไปกันเลยค่ะ นี่ โอ้ มีอีกเยอะเลย อีกหลายใบเลยนะคะเนี่ย ฮึบเปิดเลย ว้าว สวยจัง Enchantia โอ้ Elephant Foxy เหรอ Foggy หน้าตาเหมือนกบเลยค่ะ โอ้โห ได้เจ้านกยูงนะคะ น่ารักสุดๆ ขอ fairy บ้างดิ โอ้ ได้นกยูงอีกแล้ว ขอ fairy บ้างดิ โอ้ เจ้านกยูงมาตัวที่สามแล้วเก็บให้ถึงห้าตัวนะ เดี๋ยวเอาไปทำเป็น golden มีใครคุ้นๆบ้างคะ เขาเอาสัตว์เลี้ยง โอ้ยมีไซคลอปด้วย เขาเอาเจ้านกยูงมาทำเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ ว้าว เจ้าไซคลอป เจ้าไซคลอปเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีอีเวนต์อุกาบาตนะคะ ก็เขาก็เอาไซคลอปนะคะ มาดัดแปลงนะคะ ทำให้ได้เป็นเจ้า comet ไซคลอปนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้านกยูงตัวนี้นะคะ ที่เคยบอกไว้นะ เอาเจ้าตัวนี้มาทำเป็นตัวใหญ่นะคะ แจกใน แล้วก็เจ้า fairy นะคะ ก็เอามาทำเป็น doodle มีหลายตัวนะคะที่เอามารีใหม่นะคะ ถ้าหลายๆคนเล่นอยู่ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะคะ ว้าว เจ้างูนะคะ เจ้าครอปบ้า ก็เอามาวาดเป็นครอปบ้าใน Huge Machine นะคะ King Cobra นะคะ คิดว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะ นี่เจอแล้วเจ้า King Cobra นะคะ ตัวนี้คือแบบว่า อู้ นี่เจ้าไดโน น่ารักมาก นี่นะคะก็จะเป็นซามูไรเอ็กนะคะ ก็จะมีเจ้าตัว Axolotl นะคะที่เพิ่มขึ้นมา Axolotl เนี่ยก็เอาไปทำเป็นตัวใหญ่หลายตัวเหมือนกันนะคะ ตัวที่เอาไว้แจกตอนนี้ก็มีเจ้า Axolotl ที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตู้นี้นะคะก็จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักมากๆเลยนะคะ มีหลายตัวนะคะที่เราคุ้นๆกันก็คือเจ้ายูนิคอร์นนะคะ แล้วก็เจ้าแกะนะคะ ที่คุ้นมากๆนะคะ ก็คือเจ้าคัพเค้กนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงคุ้นเจ้าคัพเค้กนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงใน Candy Egg นะคะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราชื่นชอบมากๆ ชอบทุกตัวในตู้นี้เลยค่ะโอ้เจ้า Skeleton นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆอยู่นะคะ มีช่วงแรกๆที่ปล่อยออกมาเนี่ย เขาราคาอยู่ที่ประมาณร้อยเกือบสองร้อย แต่ตอนนี้ก็ราคาลดลงบ้างแล้วนะคะ เปิดได้แต่ตัว basic น้อง Noob อย่าเพิ่งเสียใจนะ ยังไม่หลุดพ้นจากสัตว์เลี้ยง basic นะคะ อ่า อย่างนี้หน่อย พอได้ขึ้นสวรรค์บ้าง โอ้ สวยจัง ยังกับนางฟ้านางสวรรค์ สุดยอดมากๆ เริ่มซ้ำแล้วค่ะ ตัว basic ได้มาทุกตัวแล้ว เอ้า คอยหมด เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่า ตอนนี้เราเปิดได้กี่ตัวแล้วนะ เย้ ตอนนี้นะคะ เปิดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวแล้ว อีกแค่ สามสิบ ตัวเท่านั้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่ Tech World กันเลยนะคะ โอ้ย มีอีกเยอะมากเลยค่ะ น้อง Noob ตื่นเต้นมาก มาเริ่มจากตรงไหนกันดีอะ จากตรงนู้นก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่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 อ่ะ เริ่มกันเลย ล้ำยุคล้ำสมัยนิดนึงนะคะ เขาก็จะดูแบบว่าเป็นไซเบอร์ไซบอร์กนิดนึงนะคะ น่ารัก น่ารักมากๆค่ะ <laughs> ว้าว Golden Robot นี่น่ารักค่ะ ว้าว Raccoon ว้าว มีเจ้าเป็ดด้วยเมื่อกี้ <laughs> เจ้าเป็ดออกเยอะมาก โอ้ย เจ้าเป็ด อ่ะ ตู้ไหนดีคะ ตัวนี้แล้วกันนะ โห สัตว์เลี้ยงน่ารักมาก ไป <laughs> เจออีกแล้วอ่ะ ตู้สีทองกันบ้างนะคะ ว่าและ เปลี่ยนตู้บ่อยๆเอาแล้วกันนะ ยังไม่หนีจากความเบสิกนะคะ วันนี้น้องไม่ได้พกดวงมาด้วย <laughs> โอ้ lion เก้าตา โอ้ยน่ารักน่ารัก อ่าละตู้สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ ได้โดมินัสด้วย เย้ ทุกคนคะนี่เลย เราเก็บได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชนิดแล้วนะคะ เรามีสิทธิ์เพิ่มที่ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกหนึ่งที่นะคะ เย้ กดเลย เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ได้ทั้งหมด ห้า ตัวแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน งั้นต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ Saint Patrick Event นะคะ เดี๋ยวเราไปหาสัตว์เลี้ยงที่เจ๋งๆ มา โอ้ เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราอยากได้ Axolotl Golden แต่ว่าก็น่าจะเปิดยากเหมือนกันนะคะทุกคน เราได้ Leprechaun เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็น rainbow กันค่ะ มา ไปกันเลยค่ะ คอกี้สีทองกลายเป็นคอกี้ rainbow เรียบร้อย มาดูพลังเขาก่อนดีกว่านะคะ พลังของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง quadrillion ใกล้ๆกับ Axolotl เลยนะ สุดยอดมากๆ มีอุกกาบาตหล่นลงมาพอดีค่ะ นี่ให้สัตว์เลี้ยงของเราวิ่งไปเลย โชคดีมากอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เปิดอุกกาบาตอีกหนึ่งอันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอันเล็กก็ตามนะ มีสัตว์เลี้ยงเจ๋งๆนะคะ ก็ช่วยกันได้เยอะมากๆเลยนะ โอ้ เพื่อนคนนี้เขาก็มีสัตว์เลี้ยงเจ๋งๆเหมือนกันค่ะ มีคนขอ trade นะคะ ดูซิว่าเขาจะ trade อะไร อู้ เฮ้ย doodle ด้วยหรอ มีคนใจดีนะคะ ให้สัตว์เลี้ยงเจ๋งๆเรามาเพียบเลยค่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะ มีเพื่อนใจดีนะคะ ให้สัตว์เลี้ยงเจ๋งๆกับเรามาเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเขามากเลยนะ เขารู้แน่เลยนะคะว่าเราเป็น noob นะคะทุกคน <laughs> ดูสิคะสัตว์เลี้ยงที่เขาให้มาเนี่ย ระดับสอง quadrillion ขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ มีห้าตัวหกตัวพอดีเลยอะ่ะ เราเจ๋งขึ้นมาเยอะมากเลยอะ่ะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ